สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเนาะพี่น้องทักทายสบายดีเอฟซีเบอร์ทุกคนพี่น้องเลยอ่ามื่อนี้ก็มาพอๆก็นองกองอีกแล้วพี่น้องมื่อวานนี้นะก็มาเปิดคลิปอยู่เที่ยงหน้าพี่น้องเลยเนาะพี่น้องมื่อวานนี้นะก็มาเกี่ยวเข่าคือเกาพี่น้องเอ้ยบู๊จีทายคลิปยังพี่น้องเลยเนาะไม่ได้ทายคลิปเกี่ยวเข่าอะไรพี่น้องเลยอย่าพึงเบื่อกันเด้อพี่น้องเลยเนาะอย่าพึงเบื่อกันเด้อเนาะ น้องกองกับทายคลิปเกี่ยวเข่าคุ้คือมือนีอะลรพี่น้องเลยเพราะว่าห้อยย่างเกี่ยวเข่าอลไรต้องมีแต่คลิปเกี่ยวเข่าอะไรพี่น้องเลยเนาะน้องกอกับบูจิปถ่ายคลิปยังพี่น้องเพราะว่าอ่ามีเวียกพี่น้องเลยเนาะเวียกเขาเห็ดเวียกเกี่ยวเข่าเกี่ยวหนามพี่น้องบูหัวจิไปถ่ายคลิปยังฮะเนาะก็เลยต้องมาเห็ดคอนเทนต์มจะเกี่ยวเขาอย่างเดียวพี่น้องเลยเนาะมื้อนี้กพี่น้องมาหลายคนอีกกว่าเก่าพี่น้องเลยเนาะ มัอนีคนมาซอยน้องกองร้ายพี่น้องล้ายคนกลัวแต่ละมืออีกเนาะแต่ละมือเจ็ดแปดคนมืัอนีร้ายคนเก่าพี่น้องเลยเกี่ยวอีกย่านมัอนีย่านักแล้ยวไปพวพี่น้องเลยเขาน้องกองเนาะเพราะว่ามันรายคนนะพี่น้องหลายคนมาเกี่ยวซอยเนาะมีมาเพิ่มอีกสองสามคนผู้ใหล่พี่น้องเลยให้รับเป็นสิบคนพี่น้อมาเกีียวเขาซอยน้องกองมันนี้พี่น้องเลยย่านหนาจะเลี้ยวอยู่มั้งพี่น้อง ว่าเขาหนองกองมังกาสุกแนบสุกน้ำเนาะยันจะแล้่ยวไปแล้วพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าหน้าหนองกองเนยังเหลือหน้าสิบสองไฮพี่น้องเกี่ยวกับการจะแล้วแหละพี่น้องเลยก็เลยมีพี่น้องมาเกี่ยวซอยกับปลาร้ายคนมันเนาะย่านาจะแล้วอยู่พี่น้องเลยเดี๋ยวมื้อนี้หนองกองจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมบรรยากาศทิวทัศน์ธรรมชาติพี่น้องเลยมื้อนี้ยกะแดดพี่น้องแดดสุดๆเลยมื้อนี้เนาะโคตรแดดเลยพี่น้องเลยป้าห่อนกะห่อนพี่น้อง มื่อนี้เนาะพอดีเขากับบรรยากาศท้าเกี่ยวเขาเลยพี่น้องเลยมันแดดเนาะพี่น้องตอนนี้น้องกองกับไดมาอยู่ในทีย่งพี่น้องเลยตอนนี้พอแม่แล้วก็คนที่มาซอยก็ได้ลงไปเหตุเวยียกเลยพี่น้องเลยเดี๋ยวจะนอยน้องกองกัจะยางลงไปพี่น้องเนาะย่างลงไปทายเบิ้งพวกพอพวกแม่พวกพี่อ้ายพวกพี่น้องที่มาซอยเกีียวเขาอะไรพี่น้องเลยเนาะก็หลยคนอยู่พี่น้อง เมื่อนี้ยานหนาจะค้นแน่พี่น้องเลยเนาะยานหนาจะค้นเขาอ่ะยานหนาจะค้นเขาเมื่อน้ำก็มีพี่น้องเพราะว่าห้องเกี่ยวมาวนเนี่ยเพราะว่ามันแห้งแน่พี่น้องเดี๋ยวยานเขาจะค้นเขาขึ้นนวดและยานเขาจะเอาเอาลงเมื่อวัยุบานแน่พี่น้องเลยข้าวป้าเมียนอยู่นี่กับยานค้นเขาจะรักนะพี่น้องเลยเนาะยานค้นเขาจะรักพี่น้องเลยเดี๋ยวก่อนจะยางลงไปก่อนหนี้พี่น้องเลยยางลงไปถ่าย เอ้ยตอบแสนพี่น้องเลยเนาะอย่างเราไปเบิ่งนพกแม่เพิ่นเกี่ยวเขาอะไรพี่น้องเลยเนาะเอ้ยขึ้เหมือดอู้เหมือดเลยพี่น้องเลยก่อนไปเบิ่งผู้ชมคลิปนี้กันพี่น้องเลยเนาะขอฝ่าพี่พี่น้องเขามาใหกกำลังใจน้องกองแน่พี่น้องเลยฝาก็แรงก็แซ่เนาะกดติดตามพี่น้องเลย เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องกองเลยเดอ้อพี่น้องเอนะ้เนาะไปพี่น้องน้องกองขอคนอนหนึ่งไลค์หนึ่งแช์เนาะหนึ่นงคนที่ตามพี่น้องเอ้ไปเงปชมคลิปนี้พี่น้องเอ้เพื่อไปเป็นการเสียเวลาเนาะไปเบิร์นนกันนี่ตอนนี้กองกำลังนนย่างลงมาห่อตุงหน้าเะยพี่น้องเอ้เนาะจะไปเบิร์นพวกแม่เกี่ยวเขา <c oughs> <c oughs> ป้กาก็แดดจะดีไหม ใช้เกี่ยวเดีแม่แม่เอ้ยแม่เกี่ยวมีหรอเฮ้บานอลานแพเอาฮะไพ้เอาป่ะนี่น้องเจ้านี้เอากา เลยเกี่ยวเขามาเลยไล่เลยพี่น้องเลยเนาะแต่บริษัทพี่น้องเบิ่งพูนจะสีจักรไี่นี่มีบอลเท่าเกี่ยวมาพี่น้องเลยมีพวกแม่เกี่ยวเขาเหมือนัคนไล่โกเกาเกี่ยวเขาเป็นไงเกี่ยวเอาคนเล้ สองสี่หกเจ็ดแปดเก่าจะขนมาสองสี่หาพอดีเก่าคนหมดเลยสิจุดไรคข่อยนะขอี้จะเก็ดขอเห็ดเก่าเพิ่งวันนี้คือป้าหมยแดดริมเนีย มัคือเมื่อวานนี่อูมันเกี่ยวเขาซอยต้องกองเกี่ยวอยู่พูนไปเลยดีเกี่ยวหลักกัมาเนาะเดี๋ยวบพมีคนที่จับกล่องไงก็เลยบริไทยนี่ลูกจะว่าอาปาขามาบุกมาเกะบีกแล้เ เากี <ELL> yeah, ่ยไีชบวเขาเหมอนกันแต่แทงเพนพี่น้องเลยเกี่ยวเขาเนาะยาแม่พยานแล้วน้อเกี่ยวมาแล้นี่เนาะนี่พี่้องเรือหน้าหนึ่งสองสามสี่ห้าเรือหน้าหกเ็นไฮฮะ เออมือดูเนอ่ตอนนี้เาะได้ให้เกื้อเจ้ากองหาพี่น้องเลยเนาะให้เกื้อจ้ากองหายเดียวน้องกองทุกคนเดียวน้องกองที่ต้องไปเกี่ยวก่อนพี่น้องเ้ยเนาะไปจะมาเกี่ยวขาากพน้องเลยเนาะจะเป็นเฮ้ย เกียวเนาะเคองมอาสิเกี่ยวเข้าบับทาต้องเกี่ยวไนีองเอ้ยเข้าเียบ่หาเนาะ้นอรพอแกลจเกี่ยวแล้วเฮาก็ต้องมานเบิ่งเห็นเห็นบ่ือในนี่พี่น้องเอ้ย อันนะี้ค hmm. eh. mm ือ hmm. ค uh ือ huh. ท like mm ี hmm. ่ว uh ่าให้ม huh. mm ันแหงกี้น้องเลยเพื่อเพื่อให้ได้ผลเนาะต้องมีหลายขั้นตอนเกี่ยวเกี่ยวเราเข้ามาว่างเนี่ยนี่ว่างแล้วให้จากขาเกี่ยวให้ให้คืออันนี้มันแหงกี้น้องให้ก็ไม่แหงเลยแล้วเขาก็จะมาหมัดอีกเนาะมัดเราเขาจะกคนขึ้นรถกี้น้องเลยแดดแดดตอนนี้ก็ได้แรงมาก

ให้ได้กุเกียวปาพี่างเง้ยอ่านบรรยากาศห่อนๆนี่เ้องเนาะห่อนี่รี่งเง้ยเพราะว่ามันห่อนยามระดูเดือนย่งเงันเดือนสิเดสิบเอเดือนสิบเอ็ดสิองห่อนในนู่นเนาะนาหนาเลยเว้ยหนาไสิบหนาเนาะ จะิีด้หาบเาพป่นาะวิวเหอดนหาพ่นาเกี่ยงใร้ได้มีบเยี่งบเกี่ยวไม่ได้เี่เกี่ยวให้ไล่ตาหลาหลไปเ่้ยนเนี่ยเนาะค่น้องไเนาะตั้งทามบ่เอาตั้งไหนอันหนาอันนี้ควรให้มันเรเ็ เ tamam> ี่ออจะยางไปเกี่ยวอยู no. ่บนเนาะอันนี้แม่ไปดิพอพอยังคาไพคงพี่งเลยเนาะมีทอแม่แล้วก็เอื่อยแล้วก็พี่ย่าเนาะก็มื่อนี้กามีเอ้ยเมาซอยลาคนนไหมเนาะพวีอ่าแต่พวกเขากับซีลพี่น้องกับคนที่มาซอยกับหกเนาะ ดีเป็นซิบพี่น้องเลยไปยางมาพี่นอ้องยางมาเบิร์เนาะมาใช่มาเกี่ยวเขอนั่งเลื่อนหน้าจะให้วะเบิรหนึ่งสองไม,ไมเลื่อนหน้าหาให้พี่น้องขั้นห้าโดยเกี่ยวกับเกี่ยวตอนแรกบอกขั้นขั้นขั้นหา้าโดยค้นพี่น้องเ,ยเ้ยดิเลือนไปสเสเยาเกี่ยวมันว่าเนี่ยมันมันแหงเลยพี่น้องเนาะเอกากปอะไก็สิเป็นเขาโพสุกเนาะ มันจะเป็นเขาโบสูตมาพี่น้องย่างมาพี่น้องผากคมก่อนจักหน่อยห่อหนึ่งขนาดพี่น้องเลยเยอะแล้วก่อนจัก ตอนนี้กำลังนั่งพักผ่อนอยู่ตอนนี้เขาก็ได้นั่งพักผ่อนแล้วล่ะเขาก็ได้ลงต่ออีกนั่งเลยสูตต่ออีกเนาะยากีต้าหงุ่นเนาะพี่ใหญ่เนาะกินเก็บนักพี่ใหญ่ Kỳ lượt bảo vào nhạc đó Kép nắp nhạy Tầm Ú khắc hắn không Tôi đang Rung lần Lần kèo phía lẻ này lăng, lăng này Phép

ไกดุมกว่าี่นเด้มนอเอา้าวงเนาะนาักนาาลยตอนนี้นักองอะไรย่างขึ้นแต่เห็ดเวียกเลยพี่น้องนาะกว่าสิบมุงสิบเอ็ดมุงแห้วยิ้วเข่าพี่น้องเลยเพระว่านักกองมัท่านกินข้าเศร้าแต่ว่าพวกอะไอย่งท่านขึขนซ้่ กล่องกระแม่ขึ้นมาก่อนพี่น้องเลยเนาะกองกระแม่ยางขึ้นมาก่อนขึ้นมาหาของกินของอยากพี่น้องเลยมีน่ากินเนาะจะสิบะฮายยังกินเพลินขืนมาก่อนพี่น้องเพราะว่าอกี้ใช้เวลาเขึ้นแต่เนาะชิบม่วงชิบเพชรมวงอะไพี่น้องเลยน่าก็ชิบจะขึ้นเนะแดดแห้งอีริมือนียเมื่อยกับเมื่อยพี่น้องเลยโอ้าวห่อนพี่น้อง มาหอนโอโอแดดกับแดดพี่น้องเลยเน,นาะอีชซางเนาะป้าพี่นเนานะหอดน,นี่ดิอหอดนี่ดิหน้าตากะ <c ười> ดำเบิดพี่น้องเลยเนาะ ตอนนี้เขาก็ได้หอดมูงหอยเวลาลงเห็ดเวียตอนแรงเลพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้นกกองกำลังยางลงไปคนเขาขึ้นรถพี่น้องเอ้ยวันนี้เนาะคนเขาขึ้นรถจะเอาเมาื่อไปบ้านถูกแล้พี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลังยางลงเนาะพอพอพ,อพวกแม่ยังสามัดเข่าพี่น้องเอ้ยทั้งจังทั้กินถอนจีนามแล้วหอดมูงหอยเวลาลงตอนแรกนกกองกัน ลงมาหลังอยางลงเนะาะส้มขันมาหลดนะแม่ฮะแม่วลงขันนี่สซตวาเหมียนบ่ฮะแล้วมูจิแกเบักคนในสัญยางอา มัดบแล้วดอกเนาะฮะเหม้ยทานี้เหเดี่ยนะมองกยงไปคนจอยผัคอ่อแหคือผแม่คนผแม่มัดเข่าอยู่พวผัวคนฉดอยู่ เดี๋ยวน้องก่อนจีหยางไปเพิ่งพอค้นเขาพอแล้วเดี๋ยวน้องก่อนจะไปค้นเขาก่อนเดี๋ยวมาเข่าหอนก็หอนไปดองเลยเอาขนาดเพื่อจะได้เป็นโคน มัวก็มึงบ่งข้อตายเรืเนันแ่อะแ่ะแ่นไปเดี๋ยวจะไปฝึกพวกพอค้นเขาเลยพ่นเห็นบ่เห็นเลยเยไปเดี๋ยวก่อนยามไปก่อน ยางไปคนเขาอยู่คนละพี่น้องเลยตักกระแตนเนี่อชิย่างไปคนเขาอยู่ทางพอพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวชิย่างไปคนเขาสวยพวกพอพอเอามันเต็มรถพี่น้องเลยเข่าเข่าเขากระไดแก่เรื่องเมื่อบานหมดเลยพี่น้องเข่าอนี่เนาะ นักเรียนรอเมื่อบานว่าป้าไวอยู่นี้กะยาคนยาดคนเขาจะหลักเนาะเอาเลยจำเป็นต้องเดาเมื่อวบอยู่บานพี่น้องเลยคนเมื่อวบอยู่บานเนาะสบายพี่น้องเลยหอนย่ามปันทั้งกับปันเลยอยู่บานสบายขั้นเสียเอากล้องว้อยู่นี้เวลาปันกะลำบากอีรถรถเขาจะกระโบขึ้นมาปันห้ดอกพี่น้องเลยเนาะเพราะว่า มันอ่ามันใกล้นะพี่น้องเนาะมันใกล้อีกอย่างทางมันก็ยากแน่มาหอดนะพี่น้องเลยบอนพอคนเขาเนาะตอนนี้กำลังคนมาคนมาขึ้นรถเขาใช้เอาเมือไหวบ้านเมืองกองอยู่บ้านพูดแหละมันหอดหนึ่งนะพี่น้องเลย เือห้าสิคนเต็ียมรถเนะาะเขาเก็บเป็นวัดโขนหน่อยๆนีย่ยนีย่แหละพอเป็นคนแหลบเนาะคนที่ทางพอ่อ โบตากว่ามาเลยดูพนพ่มาไ่ด้ย่นบ่ยานจะบริพนดอมือพุ่นพอเลยเฮ้บ้าช่างเลยค่ะตอนนี้ก็ได้ค้นเขามา ฮอตบ้านเลยพี่น้องเลยเนาะตอนนี้กำลังเลี้ยงเขามืออื่นนี่นาะจะได้ปั่นอยูเขากคนเดียวจะที่จะ,ะจสอบปีนี่เดี๋ยวเราจะเป็นเลี้ยงก่อนมา พี่น้องตอนนี้น้องกองก็ได้เอาเขาลงแล้วเทียบร้อยเลยพี่น้องเลยเนาะอันนี้คือเป็นเขาของน้องกองพี่น้องเขาที่เอาคนมาเมื่อนี้พี่น้องเลยเน้องขอนวะ่อนจะรีพี่น้องเลยเนาะเือดสีเหลวปลาวก็เต็มตองพี่น้องเลยเจอสีฮะม่วนลอย ้าห่อนห่อนพี่น้องเลยนี่บรรยากาศก้องเขาห้าพี่น้องเลยหฮาแกมาไห้อยู่บ้านพี่น้องสหลับคลิปนี้กาจะขอจบเพียงสำหรับพี่น้องเลยเนาะมือนี้มีแต่ห้าวค้นพี่น้องมีแต่นหนา้าวค้นแลวเ้าจะเอามาปั่นเลยขอบคุเนาะเพราะว่าเกี่ยวเล้วเบิดแล้วพี่น้องเลยเนาะมีแต่ล่อ่าแต่มัดกับค้นพี่น้องค้นมาไว้อยู่บ้านหมดแล้วพี่น้องเลยเนาะคนมาปั่นนี้พี่น้องเลยไป เหตพี่นี่น้องกองขอตะไล่ไปก่อนพี่น้องเลยเนาะพอแกคลิปหนาพี่น้องครับพ่อแม่พี่น้องมาคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเขามาให้กำลังใจน้องกองแน่พี่น้องเลยเนาะหากอะไรกดแชร์ในเด้อพี่น้องเลยกดติดตามเพื่อกระจายให้น้องกองเห็ดคลิปต่อไปพี่น้องเลยเนาะเพื่อให้มีกำลังใจในการเห็ดคลิปพี่น้องพอแกคลิปหน้าจะคลิปน้องกองขอการขับสบายดีเด้อสบายดีพอแกคลิปหนาพี่น้อง